มันฝืดแบบนี้เราจะต้องมาทำความสะอาดแกนดูก่อนนะครับทำความสะอาดแกนพวกบูทดูว่ามันสึกไหมวันนี้พามาดูพัดลม hatari นะจะเป็นพัดลม hatari รุ่นนี้เปิดแล้วไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่มีเสียงมอเตอร์ทำงานเพื่อนๆได้ยินไหมครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะเช็คก่อนเลยเนี่ยอันดับแรกนะเพื่อนๆจะต้อง เช็คใบพัดดูก่อน ถอดได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาเช็คใบพัดว่ามันหมุนไหม อันนี้ผมมือหมุนดูเนี่ยรู้สึกว่าเห็นไหมว่ามันฝืดมากเลยนะครับ ฝืดมากอันดับแรกนะครับถ้าเราเช็คแล้วมันฝืดแบบนี้เราจะต้องมาทำความสะอาดแกนดูก่อนนะครับทำความสะอาดแกนพวกบูทดูว่ามันสึกไหม เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ แต่ถ้าอาการแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราหมุนแล้วมันหมุนง่าย แบบนี้นะครับก็ให้ไปเช็คที่คาปาซิเตอร์นะครับ ไปเช็คที่คาปาซิเตอร์ว่ามันเสื่อมไหมนะครับเราค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้ ใบมันฝืดแกนมันฝืดเราต้องทำความสะอาดจุดนี้ก่อน ไป ให้เราหมุนขวานะหมุนออกนี่หมุนขวาถ้าเราหมุนซ้ายนี่มันจะเข้านะมันจะสลับกันเหมือนกับ มันจะไม่เหมือนกับเกลียวทั่วไปนะครับ ให้เราหมุนขวานะออก ดูตรงนี้เหมือนโดนน้ำนะมีสนิมด้วย นะเราถอดออกมากัน เพื่อนๆสังเกตตัวนี้ไหมครับว่าดู มันมีสนิมนะ เพื่อนๆที่ส่งมาให้ซ่อมเนี่ยไม่รู้ว่าล้างพัดลมกันยังไงนะเอาจุ่มน้ำหรือเปล่านะอันนี้ ต้องขออภัยนะหยอกๆแต่ผมเห็นมันมีสนิมไง แล้วถอดฝากมาเมื่อกี้มีน้ำด้วยนะ เดี๋ยวถอดกัน ต้องเอาโซเนกมาฉีดหน่อยค่อนข้างแน่นเลย พอเราเอาใบพัดออกมาเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็จะต้องมาถอดตัวนี้ออกนะครับเนี่ย ทีนี้หมุนซ้ายนะครับไม่ใช่หมุนขวาแล้วนะตัวนี้จะหมุนซ้ายเพื่อคลายออก เสร็จแล้วเอาตะแกรงหลังออกนะครับ ออกแล้วทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องถอดอีกคือตัวสกรู4ตัวนี้นะครับ1 2 3 4น้ำมุนออกเลย นี่นะการถอดฝาหลังของ hatari รุ่นนี้นะครับพอเราถอดตัวนี้ตัวล็อกสายพัดลมแล้วเนี่ยด้านหลัง ตรงนี้นะ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ถอดออกเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ออกไม่ได้นะ ไขควงงัดหน่อย พอเราเปิดจุกออกมาเนี่ยจะมาเจอน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งเอาตรงนี้ออกด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเอาถอดไม่ออกนะ อะไรนะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะสกปรกหน่อย พัดลมที่ใช้งานตลอดเวลานะเขาจะสกปรกเยอะเลย ตัวนี้จะเป็น คาปาซิเตอร์นะเดี๋ยวผมไปดูอยู่ตรงไหน ตัวนี้จะเป็นคาปาซิเตอร์นะครับ คาปาซิเตอร์เนี่ย เรายังไม่ได้เช็คนะ เบื้องต้นอ่ะเราเช็คแล้วตัวแกน ตรงนี้นะครับมันหนืดจากตรงไหนก็จะมี บูชตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราทำความสะอาด อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดผมมี โซเน็กนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วเมื่อทำความสะอาดเสร็จผมก็จะมี น้ำมันจักรนะครับในการหยอดเข้าไปตามบูชแล้วก็ตัวแผ่นซับน้ำมันนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดตัวนี้ก่อน เวลาเราจะถอดตัวนี้นะมันจะมีน็อต4ตัวนะครับ1 2 3แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง4ตัวนะครับถอดตามนี้เลย นี่นะสังเกตตัวบูทนะครับผมถอดออกมาเนี่ยถือว่าแกนมันสกปรกมากเลยนะเดี๋ยวให้ดู แกนอีกตัวหนึ่ง นี่จะเป็นแกนนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันสกปรกมากเลย อย่างเงี้ยมันแน่นนะครับ ส่วนถอดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเอามือหมุนยังไม่ไปเลยนะข้างล่างนี้ด้วยนะ ใต้เนี่ย เดี๋ยวทำความสะอาดกันไป ดูสิแกนเขาสกปรกมากเลยแล้วมีคราบสนิมมีน้ำด้วยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวลองประกอบใส่เข้าไปนะว่ามันจะแรงเหมือนเดิมไหมคอยติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง 3,000 ซับไปด้วยกันนะ เราจะได้รู้กันนะครับว่าจะเป็นที่แกน คาปาหรือว่าเทอร์โมฟิวตัวไหนกันแน่ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปเดี๋ยวผมลองดูกันทำง่ายๆนะเราไม่ต้องมีเครื่องมือมากเราก็ทำได้ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราหยอดตัวน้ำมันจักรเข้าไปตาม บูชนะครับ บูชตัวนี้ด้านหน้าหนึ่งตัวแล้วก็ด้านท้ายนะ ด้านท้ายตัวไหนเราให้ดู ตัวนี้อีกตัวหนึ่งหยอดเข้าไปเลย เมื่อเราใส่น้ำมันเข้าไปตรงช่องตรงนี้แล้วนะ เราโยกบูชหน่อยนะ โยกเข้าหน่อย โยกไปโยกมาเพื่อให้น้ำมันมันซึมเข้าไปลงเข้าไปในแผ่นซับด้านใต้นะเนี่ย โยกนิดนึง แล้วตัวแกนใส่นะ เราลองหมุนดูนะครับเนี่ยหมุนง่ายเลยนะครับเนี่ย พอเราลองทดสอบดูเห็นไหมมันหมุนง่ายละ ทีนี้เดี๋ยวเราใส่กัน ทีแรกเนี่ยมันไม่ได้หมุนแบบนี้นะมันแน่นมากเลย โอเคทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอประกอบคืนก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปิดให้ดู สำหรับการประกอบคืนนะครับ ผมจะแนะนำเทคนิคนิดนึงนะเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆถอดอ่ะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเราจะใส่ถูกหรือไม่ถูกเอาปากกามา mark ไหมนะครับหาปากกามาขีดไว้นะเราจะได้ดูตำแหน่งว่าตำแหน่งเดิมมันอยู่ตรงนี้นะครับหาปากกาเคมีหรือเมจิกมาขีดไว้นะจะได้รู้ตำแหน่ง นี่ผมใส่ไปแล้วนิดนึง เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ฝายังไม่ได้ใส่กระโหลกอะไรนะเราลองหมุนดูอีกทีนึงเห็นไหม มันหมุนง่ายแล้วนะครับนี่หมุนง่ายเลย เห็นไหมทีนี้เรามาลองเสียบปลั๊กกัน เสียบปลั๊กก่อน ทีนี้มาเปิดสวิตช์ดู สวิตช์เดี๋ยวเริ่มเกียร์หนึ่งก่อนนะ ตัวนี้หลังจากทำความสะอาดแกนปกติแล้วนะเมื่อกี้เปิดสวิตช์แล้วไม่ติดนะครับทีนี้พอไม่ติดเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องเช็คต่อไปคือเช็คก่อนว่าไฟเข้ามาไหมถ้าไฟเข้ามา ก็มาเจอเช็คคาปาเสร็จตรงนี้ตัวสุดท้ายนี่เลย เทอร์โมฟิวส์นี่คือตัวเทอร์โมฟิวส์เดี๋ยวขอเช็คไฟก่อนนะว่าไฟเข้ามาไหม เมื่อกี้ผมได้เช็คตัวเทอร์โมฟิวส์เนาะกระแสมันไม่มานะครับ พอขยับขยับแล้วไปกดสวิตช์ติดแล้วก็ลองเช็คไฟอีกทีหนึ่งไฟมันมา คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละน่าจะหลวมขั้วหลวมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ ผมมี เทอร์โมฟิวส์อยู่ตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้มองไม่เห็นแล้วนะว่ามันทนได้กี่องศานะครับ เดี๋ยวขอดูชัดๆ145 145ผมก็จะมีอยู่นะ ผมก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งเทอร์โมฟิวส์เดี๋ยวไปดูสเปคกันนะว่าตัวนี้145แล้วก็หา อุณหภูมิที่มันใกล้เคียงกันนะเผื่อมันจะได้ทนความร้อนได้นะไปดูใส่กัน ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนตัวเทอร์โมฟิวส์ไปแล้วนะเพื่อนๆนี่ ตัวสีดำ145 องศาเท่ากันกับตัวเดิมเลยนะ เท่ากันกับตัวเดิมเลยสเปคเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีดำ อันนี้เปลี่ยนแล้วก็เชื่อมเข้าเส้นไหนก็ได้นะเขาไม่ได้มีบอกขั้วบวกขั้วลบหรือบวกนะ ใส่เข้าไปเส้นไหนก็ได้นะแต่ว่าให้เป็นเส้นเดิมนะครับ นี่ผมเอาเข้าเส้นเดิมเลยแล้วก็ใช้ท่อหด ปิดไว้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวลองเปิดดูนี่ถือว่าปกติแล้วนะครับติดแล้ว ส่วนที่มันดังเนี่ยมันดังคอนะครับเนี่ยคอมันไม่แน่นนะ พอขยับเราดังไปเดี๋ยวทีนี้เราก็ใส่ใบพัดคืนเหมือนเดิมนะครับก็มาลองทดสอบกันอีกทีนึงไป สิ่งแรกที่ผมให้เพื่อนๆเช็คคือตัวแกนเนี่ยมันแน่นนะครับ ตัวแกนมันแน่น นะเราเช็คเบื้องต้นนะเช็คแกนก่อนนะแกนมันแน่นถ้าแกนมันแน่นเนี่ยเราทำความสะอาดก่อนหยอดน้ำมันนะครับ นะเราทำความสะอาดแกนหยอดน้ำมันเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดเราก็มาดูที่เทอร์โมฟิวส์นะครับ คาปาเนี่ยอาการที่มันจะเสียเลยคือเวลาเราเปิดแล้วมันจะค่อยๆหมุนนะ อันนั้นแหละคือเป็นปัญหาของตัวคาปาเสียนะ เปิดแล้วมันค่อยๆหมุนไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ใช่แต่นี้มันมีแรงนะแต่ว่าหมุนไม่ไปนะครับ ก็เลยมาเช็คตัวนี้แล้วก็เป็นตัวเทอร์โมฟิวส์นะเปลี่ยนแล้วไปเดี๋ยวผมใส่คืน สวัสดี FC ลุงคิ้วหนานะครับก็สำหรับพัดลมตัวนี้ก็ติดแล้วนะเพื่อนๆได้ยินไหม ได้ยินเสียงผมไหม ตอนนี้คือติดแล้วเย็นเหมือนเดิม ปัญหาที่แรกอะผมคิดว่าเป็นที่ตัว แกนนะครับแกนมันสึกแต่นี้พอเราทำความสะอาดแกนแล้วบูทหยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ติดนะครับก็เลยไปเช็คที่ตัวเทอร์โมฟิวส์ นะพอดีผมมีตัวเทอร์โมฟิวส์ที่ตรงสเปคเดิมนะ145 องศา ก็เลยใส่เข้าไปนะครับ กลับมาแรงเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิม นะอาการเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่บ้านพ่อบ้านนะเจอพัดลมเสียเนี่ย ถ้าแกนมันสื่อแกนมันหนืด มันหมุนไม่ดีก็ทำความสะอาดก่อนนะแล้วค่อยแก้จุดต่อไปนะครับ จุดแรกต้องเช็คก่อนนะว่ามันสกปรกไหมนะ ถ้าจุดแรกเราทำแล้วมันยังไม่หายก็ค่อย ไป step ต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ถ้ายัง สงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้เลยนะคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ นี่เลยไม่ต้องไปหาช่างนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกทำเองก็ให้ช่างทำนะครับเขาก็จะได้มีรายได้ด้วยเนาะแต่นี่ผมจัดการแก้ไขเองก็พร้อมส่งงานนะครับ ตัวนี้ <laughs> เรียบร้อยยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ให้สู่ 3,000 sub ไปด้วยกัน ตอนนี้ 2,500 แล้ว อยากให้ถึง 2,000 sub ให้ถึง 3,000 sub ไปด้วยกัน นะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับ ที่คอยกดติดตามคอยกดหัวใจ กดไลค์ให้นะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน